สวัสดีครับผมคลิปนี้เรามาฟังเรื่องราวของไผ่เพื่อ ประดับความรู้อีกสักหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับคลิปนี้ผมจะมาบอกถึง 4 เคล็ดลับการเลือกพื้นที่ปลูกไผ่ให้ ขึ้นลำตรงสวย และไม่มีแขนงหรือมีแขนงน้อยนั่นเอง เคล็ดลับอย่างที่ 1 คือ ควรปลูกไว้ข้างตลิ่งหรือข้างลำธาร โดยเฉพาะที่รกร้างว่างเปล่าโดยไม่ต้องตัดหญ้าไม่ต้องไถไม่ต้องไปปรับพื้นที่ให้มันยุ่งยากนะครับ แค่เรากำจัดวัชพืชบริเวณที่เราจะปลูกไผ่ในวงแคบๆก็พอนะครับอาจจะสัก1ตารางเมตร ข้อดีของการปลูกไผ่ไว้ข้างตลิ่งหรือข้างลำธารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลำธารที่มีน้ำตลอดปีหรือลำธารที่มีน้ำเป็นบางช่วงก็ตามไผ่จะเจริญเติบโตได้ดีมากและขึ้นลำตรงสวยงามเหตุผลก็เพราะว่ารากของไผ่เนี่ยนอกจากจะกระจายเป็นวงกว้างแล้วยังสามารถหยั่งลึกลงไปในดินได้ไม่ต่ำกว่า2เมตรนะครับแถมยังช่วยกั้นตลิ่งกั้นดินพังได้อีกด้วยนะครับการปลูกไผ่ไว้ข้างตลิ่งลำธารนี่คือเคล็ดลับอย่างที่1อย่างที่2ก็คือให้ปลูกไผ่ไว้ตรงจุดที่มีต้นไม้ใหญ่บดบังแสง ไม่ว่าจะเป็นแสงทางด้านทิศตะวันออกแสงทางด้านทิศใต้และแสงทางด้านทิศตะวันตก แต่ก็มีข้อแม้เหมือนกันนะครับคือในช่วงที่ปลูกใหม่เนี่ย พื้นที่ของเราก็ต้องพอมีแสงผ่านได้นิดหน่อยนะครับคือไม่เป็นที่ทึบแสงเกินไป การปลูกไผ่ในที่แสงผ่านได้น้อยโดยเฉพาะ การปลูกไผ่แซมสวนป่าที่โตไปสักระยะหนึ่งไผ่ก็จะมีการพัฒนาลำเพื่อยืดหาแสงอย่างต่อเนื่อง จะสร้างกิ่งแขนงน้อยหรือแทบไม่มีกิ่งแขนงให้เห็นเลย ลำไผ่จะขึ้นตรงสวยสูงยาวไม่ต่ำกว่า 20 เมตรอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะสายพันธุ์ไผ่ที่เรานำมาปลูกด้วยไผ่ที่เห็นกอนี้คือไผ่ซางหม่นที่ผมได้ปลูกทดลองเมื่อปีที่แล้วถึงการพัฒนาลำจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ยอมรับว่าขึ้นลำตรงสวยมากๆแขนงของลำรุ่นต่อๆไปเนี่ยก็จะแทบไม่มีให้เห็นเลย และนี่ก็คือไผ่แม่ตะวอที่ผมเพิ่งย้ายมาเมื่อต้นฝนปีนี้เองนะครับปลูกไว้ในที่แสงน้อยเหมือนกันลำรุ่นหลังๆเนี่ยก็พยายามจะยืดหาแสงให้ขึ้นตรงนะครับ อย่างที่ 3 ก็คือ อย่าเพิ่งแต่งกิ่งสางกอจนกว่าจะได้ลำขนาดท่อ 2 นิ้วโดยประมาณ คือตั้งแต่ปลูกเนี่ยไม่ต้องแต่งกิ่งสางกอจนกว่าจะได้ลำขนาดท่อ 2 นิ้วสัก 3-4 ลำ หากไม่เน้นทำนอกฤดูกาลนะครับ อันนี้ที่ผมพูดนี้คือหากเน้นปลูกไว้ใช้ลำ ก็ควรปล่อยตามธรรมชาติ ไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องแต่งกิ่งสางกออย่างที่ผมบอกไป พอได้ลำขนาดประมาณท่อ 2 นิ้วสัก 3-4 ลำเนี่ยเราค่อยเอาลำแม่เก่าที่ปลูกออก คือเอากิ่งที่เราปลูกนะออก แล้วก็เอาลำรุ่นที่ 1 ที่ 2 ที่เป็นลำเล็กๆเนี่ยออกให้กอโล่งนิดนึงนะครับ ไผ่รุ่นต่อๆไปก็จะขึ้นตรงสวย แขนงน้อย หรือแทบไม่มีแขนงให้เห็นเลย อันนี้คือเคล็ดลับอย่างที่ 3 เคล็ดลับการปลูกไผ่ให้ได้ลำสวยอย่างที่ 4 ก็คือ ปลูกถี่ไว้ให้เบียดกันขึ้นลำ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการปลูกไผ่เพื่อใช้ลำนะครับ การปลูกไผ่แบบถี่ๆเนี่ยจะทำให้ไผ่เบียดกันขึ้นหาแสง และลดการสร้างกิ่งแขนงลงทำให้ไผ่เนี่ยยืดตรงทำให้ได้ลำสวยสูง เพราะธรรมชาติของพืชทุกชนิดเนี่ยต้องการแสงแดดในการสังเคราะห์แสงอยู่แล้วถูกไหมครับ หากเราปลูกไผ่ด้วยระยะชิดอย่างเช่น ปลูกด้วยระยะ 4x2 หรือ 2x2 เมตร รับรองว่าไผ่จะแย่งกันดิ่งขึ้นหาแสง จนแทบไม่มีเวลาสร้างกิ่งแขนงให้ดูรกตาเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้จะสมบูรณ์แบบได้มันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ไผ่เศรษฐกิจที่เราเลือกมาติดสวนไปด้วยนะครับ ควรเลือกไผ่ที่มีลำแกร่ง อย่างเช่นไผ่สร้างมน ไผ่ฟ้ามน ไผ่สร้างไพร ไผ่เก้าดาว หรือไผ่รวกดำ หรือแม้กระทั่งไผ่ปักกิ่งก็สามารถปลูกในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นไผ่ที่มีลำแกร่ง ส่วนไผ่ลำอ่อนผมไม่แนะนำนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับการเลือกพื้นที่ปลูกไผ่ให้ได้ลำตรงสวย ไม่มีแขนงหรือแขนงน้อย ที่ผมนำมาฝากในคลิปวิดีโอนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างสำหรับคนทำสวนไผ่ คนที่กำลังหาข้อมูลเรื่องไผ่ และคนที่กำลังสนใจจะปลูกไผ่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ